สัยมากเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะฮะคนล้มละลายคือบุคคลที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเกินหนึ่งล้านบาท ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาแบบแบบเรานะ แต่ถ้าเป็นพวกบริษัทห้างร้านที่เขาเรียกว่านิติบุคคลน่ะเกินสองล้านบาท มีหนี้สินล้นพ้นตัวเกินกว่าหนึ่งล้านบาทนะฮะคนธรรมดา ถ้าบริษัทสองล้านบาท นะฮะ ทีนี้นะครับเราจะโดนล้มละลายเมื่อไหร่นะฮะ คือเราต้องมีหนี้สินก่อนนะฮะต่อมาศาลพิพากษาเป็นคดีแพ่งเนี่ยนะครับว่าเราเป็นหนี้เขานะฮะโดนคดีแพ่งก่อนศาลตัดสินก่อนศาลแพ่งศาลจังหวัดศาลอะไรพวกนี้ตัดสินก่อนว่าเราเป็นหนี้ และนำต้นเงินและดอกเบี้ยรวมกันเกินหนึ่งล้านบาทไม่ว่าเจ้าหนี้คนเดียวหรือเจ้าหนี้หลายคนรวมกันนะฮะเขาจะไปฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางนะฮะก็คือศาลล้มละลายเนี่ยนะฮะศาลล้มละลายเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะพิพากษาให้เราล้มละลายนะฮะล้มละลายคือนะฮะเราจะไม่มีสิทธิ์ในการ ทำนิติกรรมต่างๆการเปิดบัญชีทรัพย์สินของเราต่างๆคนที่มีอำนาจดูแลเราคือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คือใครก็คือเจ้าพนักงานบังคับคดีนี่แหละเพียงแต่ว่าสมบทบาทอีกบทบาทหนึ่งหรือหมวกอีกใบหนึ่งก็คือเป็นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ด้วยบางครั้งก็ทำหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยมีอำนาจ ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเราล้มละลายแล้วเราไม่ได้ทำงานนะไม่ไม่ใช่เอ้ยเราไม่ได้มีเงินใช้นะมันไม่ใช่นะฮะเราก็ยังสามารถทำการงานได้ปกติเพียงแต่ว่าทรัพย์สินหรือรายได้ของเราเนี่ยนะครับจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ซึ่งเขาก็จะให้ตัวเลขว่าเฮ้ยเราควรจะใช้ประมาณนี้ไอ้ทรัพย์เงินที่ได้มาเนี่ยจะต้องมาเอาจ่ายให้เจ้าหนี้คนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของรัฐเรานี่แหละจะเป็นพี่เลี้ยงในการควบคุมเราตลอดระยะเวลา สามปีถ้าเราให้ความร่วมมือโดยตลอดคือสามปีแต่ถ้าเราทุจริตนะฮะทำตัวไม่ดีนู่นนี่นั่นอันนี้อาจจะเพิ่มมาที่ห้าปี เมื่อหมดเวลาสามปีห้าปีแล้วเราก็จะหลุดพ้นคำว่าล้มละลายบรรดาหนี้ก่อนหน้านั้นน่ะก็คือจบกันเลย เมื่อเราล้มละลายแล้วเจ้าหนี้ทั้งปวงเนี่ยจะต้องไปยื่นคำรับคำขอรับชำระหนี้ผมจำไม่ได้ว่าหกสิบวันหรือเก้าสิบวันตามมาตราเก้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เจ้าหนี้ทั้งปวงเนี่ยจะต้องมาขอรับชำระหนี้ทั้งหมดนะฮะเขาให้เวลาคุณคุณต้องเข้ามาติดต่อขอรับชำระหนี้แต่เมื่อคุณไม่เข้ามาขอรับชำระหนี้ในกองล้มละลายนี้ หลังจากวันที่เขาปลดจากล้มละลายคือคุณก็ไม่สามารถมาเรียกนี้นี้ได้คือมันเป็นศูนย์นะฮะ มันเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์เลย นะครับแล้วเขาก็จะมีชีวิตเริ่มใหม่ นะฮะเมื่อปลดหมดเวลาของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเริ่มใหม่เขาก็เริ่มเปิดบัญชีได้ขอสินเชื่อได้ทำธุรกรรมได้รายได้ของเขาก็คือกลับเข้ามาหมดเลยเขาเริ่มชีวิตใหม่ นะฮะไปต่อในชีวิตของเขา นะฮะมันลักษณะเหมือนคดีมันเหมือนกับประหารชีวิตในทางแพ่งอ่ะนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะถูกจำกัดช่วงระยะเวลาหนึ่ง สามปีห้าปีอะไรก็ว่าไปตามกรอบของกฎหมายมันไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่ล้มละลายทำนิติกรรมไอ้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้เลยทำนิติกรรมทำนั่นทำนี่ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่เพียงแต่ว่า ต้องอยู่ภายใต้ความยินยอมของนะฮะหรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะฮะอาจจะมีเรื่องของเอ่อพวกเจ้าหนี้ด้วยนะฮะหรือถ้ากลุ่มเหล่านี้ไม่ยินยอมนู่นนี่นั่นก็ร้องขอต่อศาลให้ศาลมีอำนาจในการให้ความยินยอมนั้นก็ได้ นะครับมันไม่ได้หมายความว่าคนล้มละลายมันเป็นคนที่แบบสิ้นเนื้อประดาตัวมันไม่มีอะไรแล้วชีวิตนู่นนี่นั่นไม่สามารถจับเงินจับทองได้มันไม่ใช่ฮะเพราะเขายังต้องกินต้องใช้เราต้องเข้าใจบริบทของกฎหมายก่อนเพียงแต่ว่าเออเมื่อปลดล้มละลายแล้วคนนี้อาจจะไปขอเครดิตยากหน่อยเพราะมีประวัติในการล้มละลาย อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเขาล้มละลายแล้วชีวิตเขาไปไหนต่อไม่ได้เลยนู่นนั่นมันลักษณะเหมือนคดีอาญาถ้าคดีอาญาก็คือมีการติดคุกติดตารางแล้วจบออกมาก็พ้นโทษนับหนึ่งใหม่ชีวิตเดินก้าวไปต่อไปถูกไหมฮะ ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยฮะหลุดล้มละลายออกมาแล้วนะฮะก็ก็เดินหน้าต่อไปนู่นนั่นเพียงแต่ว่าในระหว่างล้มละลายมันอาจจะต้องรายงานตัวมันอาจจะต้องดูแลเรื่องของการไปต่างประเทศนั้นต้องยินยอมไหมนะฮะทรัพย์สินนั้นต้องรายงานทุกอย่างไหมไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่เท่านั้นเอง นะครับ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนล้มละลายหรือว่าใครล้มละลายนะฮะ เราเป็นหนี้เราต้องชำระหนี้นะฮะถึงแม้ว่ามันอาจถูกต้องตามกฎหมายแต่ใจเราลึกๆเรารู้ครับว่าเราเป็นหนี้เขาหรือไม่นะครับแค่นั้นเองนะครับทำไปบริจาคต่อแต่มันผ่านบัญชีเราเนี่ย นะครับเราจะต้องเสียภาษีไหมนะฮะผมรู้สึกว่านะฮะกฎหมายภาษีนะเอาเอาความคิดผมนะผมรู้สึกว่าถ้ามันเกินสิบล้านบาทเนี่ยนะครับสิบล้านบาทเนี่ยนะฮะมันจะต้องเสียภาษี นะครับจำไม่ได้ว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับให้ทุกคนไปติดใครที่นะฮะรับบริจาคมาแล้วมันเกินน่ะนะแนะนำให้ปรึกษาสรรพากรหรือจะจะรับบริจาคหรืออะไรเงินที่เข้าบัญชีเราเยอะๆแยะๆเนี่ยเรากลัวเรื่องสรรพภาษีให้เราติดต่อที่สรรพากรเลยนะครับซึ่งเขาจะบอกทีนี้เนี่ยนะครับเวลาเขาจะเสียภาษีกันเนี่ยเขาก็จะประเมินเป็นปีสมมติว่าปีสองห้าหกเจ็ดจบไปละ มันก็คำนวณรายได้เราเลยว่าปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเราได้รายได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ นะฮะเราก็ยื่นสรรพากรไปว่าเข้ามาตราสี่สิบวงเล็บไหนบ้างที่เป็นรายได้ของเรานะฮะซึ่งการยื่นเนี่ยกฎหมายเนี่ยให้ยื่นตั้งแต่วันที่ วันเปิดราชการวันแรกของสรรพากรราชการก็คือประมาณวันที่สามวันที่สี่อ่ะปีนี้นะฮะจนไปถึงวันที่สามสิบกรณียื่นมือนะ แต่กรณียื่นออนไลน์จนถึงวันที่ประมาณเจ็ดแปดอ่ะอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งของเดือนเมษายนนะนะฮะเดือนเมษาปีหกแปดดังนั้นเนี่ยมันจะรู้กันว่าเราจ่ายภาษีครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนตอนไหน ก็ตอนที่เรายื่นนี่แหละ พอเรายื่นเข้าไปนะครับให้เจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ยนะครับเขาตรวจเช็คเขาก็รับเงินไปแหละทีเนี้ยเขาจะมาตรวจ นะเขาจะมาตรวจอีกว่าเอ้ยมันถูกต้องไหมมันจริงไหมเท็จไหมหน่วยก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยยื่นวันนี้รับบริจาคมาวันนี้ยื่นเข้าไปปุ๊บถามเลยว่าเอ้ยเสียภาษีถูกต้องไหมมันตอบไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้องรอคำนวณเป็นรายปีแล้วรอดูว่าการยื่นนั้นเขายื่นในปีงบประมาณเนี้ย นะครับพศเนี่ยครบถ้วนไหมมันถึงจะตอบได้ดังนั้นน่ะ แต่มาถามกันเนี้ยว่าเงินบริจาควันเนี้ยจ่ายภาษีครบถ้วนไหมมันตอบไม่ได้หรอกฮะเพราะว่ามันต้องรอเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยดังนั้นคนที่จะรับบริจาคคนที่มีรายได้เยอะๆแล้วเรากลัวเป็นพ่อค้าแม่ขายเราอยู่ในข่ายต้องยื่นภาษีไหมนู่นนี่นั่นเรากลัวเรานู่นนี่นั่นนะครับรายได้แบบเนี้ยเงินเข้าบัญชีมาแบบเนี้ยเอ้ยปีเดียวเนี่ยเข้ามาเนี่ยหกล้านลูกโอนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเสียไหมแนะนำให้ปรึกษาเจ้าหน้าที่ของรัฐคือกรมสรรพากรอย่างเดียวเพื่อความปลอดภัยเมื่อรู้แล้วเราจะได้ปฏิบัติให้มันถูกต้องและไม่สุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายนะครับแนะนำอย่างนั้นนะครับดังนั้นใครจะรอภาษีต้องรอเขายื่นก่อนถึงจะตรวจสอบเขาได้นะครับ ออนไลน์เนี่ยนะครับเพื่อนำเงินนะครับไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะครับที่กล่าวอ้างเช่นนะครับนำไปทำบุญเนี่ย นะครับแก่วัดวาอารามต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องบอกไหมครับว่าตัวเองล้มละลาย นะครับมีความผิดฐานฉ้อโกงนะฮะฉ้อโกงประชาชน นะฮะนำเข้าสู่พรบคอมพิวเตอร์หรือไม่นะฮะ คือทีนี้นะครับเราต้องมานั่งดูก่อนนะฮะไอความผิดตามพรบเรี่ยไร มาตราแปดนะครับเอ่อ ของพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะตามกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นนะฮะ คือผมพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะครับกฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้นะครับกับการเรี่ยไรออนไลน์ นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับการโฆษณาชักชวนให้มีการบริจาคนะครับเพื่อนำเงินไปทำวัตถุประสงค์ตามศาสนาอะไรเนี่ยในออนไลน์เนี่ยมันไม่เข้าข่ายความผิดนะฮะซึ่งมันมีโทษจำคุกไม่เกินปรับไม่เกินสองร้อยนะฮะจำคุกไม่เกิน หนึ่งเดือนนะฮะคือเมื่อมันเป็นออนไลน์อ่ะกฎหมายมันไม่ทันเมื่อกฎหมายเนี่ยนะครับไม่ ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นความผิดจึงไม่มีความผิดตามกฎหมาย นะครับทีนี้ถามว่า ผู้ที่เปิดรับบริจาคเนี่ยนะครับเป็นบุคคลล้มละลายตัวกลางเนี่ยนะครับในการที่นะครับระดมทุนมาเนี่ยนะครับเป็นบุคคลล้มละลายนะครับมีความผิดฐานฉ้อโกงนะฮะและฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ ก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่านะฮะเรายกข้อเท็จจริงขึ้นกล่าวอ้างว่าเราจะ รับเงินเพื่อไปบริจาคทำอย่างนี้ต่อมาเราก็รับเงินเนี่ยไปทำอย่างนี้อันเนี้ยมันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามที่ชักชวน ตามที่ยกขึ้นกล่าวอ้าง มันก็จะไม่ผิดนะฮะเพราะมันเอาเงินเนี่ยนะฮะบอกว่าเอาไปบริจาคมันก็เอาไปบริจาคจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ตามวัตถุประสงค์ตามที่โฆษณาชักชวนไว้มันผิดตรงไหนนะฮะก็คือมันไม่ผิด นะฮะแล้วก็เมื่อมันไม่ผิดฉ้อโกงธรรมดา มันก็ส่งผลให้ไม่ผิด ฉ้อโกงประชาชน และเมื่อมันไม่ได้ผิดฉ้อโกงธรรมดาไม่ได้ผิดฉ้อโกงประชาชน มันก็จะนำไปสู่เรื่องของการไม่ได้ ลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จด้วย มันก็ต้อง ยกฟ้องไป มันก็ต้องไม่มีความผิดไป ทีนี้สาระสำคัญบอกว่า เอ้ย คนรับบริจาค สมมติว่าผมล้มละลายอย่างเงี้ยนะครับผมรับบริจาค ผมจำเป็นจะต้องบอกว่าผมล้มละลายหรือไม่ เนี่ยมองว่านะฮะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่สาระสำคัญที่เราจะต้องนะฮะเอ่อบอกควรบอกให้แจ้งนะฮะตามกฎหมายของฉ้อโกง ผมมองว่ามันไม่ใช่ เช่นนะผมทำงานผมมีลูกอยู่แปดคนนะ ผมมีเมียอยู่แปดคนนะอย่างเงี้ยไปรับงานเหมาอันนึงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกถูกไหมฮะผมก็ไม่จำเป็นต้องบอก ผมไม่ต้องมีป้ายแขวนคอนะฮะว่าผมเนี่ยล้มละลาย ผมมีเมียแปดคนผมสมรสแล้วนะ ผมไม่โสดนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็น และอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการล้มละลายเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยนะครับให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับว่าบุคคลในกรในขอในคอเนี่ย ล้มละลายนะฮะกฎหมายประกาศแล้วมันประกาศตรงนั้นแล้วมันถือว่าเป็นข้อมูลอันสาธารณะแล้ว ถือว่าประชาชนทุกคนรับรู้และรับทราบ ดังนั้นถามว่าคนที่ล้มละลายเนี่ยนะครับเป็นตัวกาเป็นตัวกลางนะฮะเป็นสื่อในการรับบริจาคนะฮะมีความผิดฐานฉ้อโกงฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ นะฮะก็ต้องตอบว่ามันไม่มี นะฮะมันไม่ใช่สาระนะฮะความคิดเห็นผมเป็นแบบนี้นะส่วนท่านอื่นจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปเพราะการตีความกฎหมายเนี่ยนะฮะมันก็ทุกคนก็ต่างตีความกันไปนะครับในมุมมองของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับผิดถูกก็ต้องประชาชนเป็นผู้วินิจฉัยดูว่ามันเข้าข่ายไหมมันผิดไหมนะครับเพราะแท้สุดท้ายเนี่ยนะครับคนที่วินิจฉัยคือศาลเท่านั้นนะครับ